เล่นกับทางด้านภูริศ เปิดไม่ได้ครับภูริศครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับเซตกันใหม่ที่ทรงพบกาทอง พยายามจะหาช่องเข้าทำอยู่นะครับวัดสุทธิวรารามอูแต่ ทางด้านภัทรบพิตรก็ไม่เปิดช่องให้เจาะง่ายๆเลยครับไหลมาสั้นๆครับให้ ชัยสิทธิ์ชัยสิทธิ์ปาดมาเสาไกลจับหนึ่งจังหวะซัดลูกนี้โอ้โหเสยคานเข้าไปเป็น สองศูนย์ ครับ อุรรอบนี้เนี่ยเป็นทางด้านฤทธภาสหนูแย้มครับ โอ้โหซัดเข้าไป สองศูนย์ แล้วครับที่ภัทรบพิตรขึ้นนำวัดสุทธิวรารามครับ โอ้โหเคาะไปเคาะมาแล้วตรงนี้ตัดได้ครับ ไหลให้ชัยสิทธิ์เพาะภูแล้วดูโอ้โหการปาด killer pass ลูกนี้ครับ ฤทธภาสหนูแย้มวิ่งมาซัดจอจอหมดสิทธิ์เซฟเลยครับทรงพบกาทอง โอ้ดูจังหวะจับแล้วมีเวลามีพื้นที่ให้เงยหน้ามองเลยครับชัยสิทธิ์ แล้วเนี่ยแค่เข้ากรอบเท่านั้นครับ ยิงเสยข้ามยิงเสยคานเข้า